วิดีโอ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ทำไมไม่เปิดกล้องให้เห็นหน้าบ้างเลย คิดถึงมากๆเลยนะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นคาบเรียนที่หนึ่งนะคะ เราเจอกันเป็นคาบเรียนแรกเลยนะคะ ซึ่งนะคะเอ่ออย่างที่บอกว่า เราลดชั่วโมงเรียนลงใช่ไหมคะ จากที่เราเรียนวันละหกคาบ ก็กลับกลายมาเป็นเราเรียนแค่วันละสี่คาบ ซึ่งเป็นผลดีด้วยนะคะ เด็กๆก็มีเวลาพักนะคะ งานไม่เยอะด้วยนะคะ เด็กๆอยู่บ้านเบื่อไม่มีกิจกรรมอะไรทำเราก็เข้ามาเรียนมาเจอกันนี่แหละนะคะ มันก็จะทำให้เรามีกิจกรรมทำเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้นั่นนะคะ วันนี้วันนี้ คุณครูจะพาเล่นเกมนะคะซึ่งเด็กๆต้องแข่งกันเองนะคะ ในห้องนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะเอาเกมตัวนี้นะคะ ลงไปในห้องแชทนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำการ สอบ ไม่ใช่ทำการสอบหรอกทำการทำแบบทดสอบนะคะ ซึ่งแบบทดสอบก่อนเรียนคุณครูให้ทำเสมอใช่ไหมลูกจำได้ไหมคะ เวลาเราเราก่อนที่เราจะเรียนเราจะมีการทำแบบทดสอบ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะ ตัวนี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สามเราจะใช้ในการสอบกลางภาคของภาคเรียนที่สองนะคะ วันนี้เอาเป็น relax relax นะคะ ก็คือเป็นการแข่งขันกัน ไม่ relax แล้วใช่ไหมคะก็ครูบอกว่าครูแข่งขันกันมันไม่ relax แล้วนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ แต่เกมนี้ relax จริงๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแชร์นะคะ คุณครูจะส่งตัวข้อสอบตรงนี้ตัวนี้นะคะ ลงไปในห้องแชทนะคะ แล้วเด็กๆก็เริ่มทยอยเข้าห้องนะคะ แต่ก่อนอื่นนะก่อนอื่น เราจะต้องตั้งชื่อให้ตลกที่สุด ไม่ต้องตั้งชื่อให้ตรงกับชื่อตัวเองนะ ตั้งชื่อยังไงก็ได้ อย่างเช่นฉันไปเจอป้า ข้างบ้านเป็นลมอยู่ที่ตลาดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะไม่ให้รู้ว่าเราคือใคร เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนรู้ว่าเราคือใครนะคะ อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยวครูส่ง แชทตัวนี้ อ่า ส่ง ส่งตัวนี้ลงไปในห้องแชท แล้วเด็กๆเริ่มกดเข้ามาได้เลยค่ะ นะคะ อย่าลืมตั้งชื่อให้มันตลกที่สุดนะ วันนี้นะคะ เราเป็นเล่นเกมนะ รีแลกซ์ไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำแบบทดสอบไปด้วยนะคะ อ่า เริ่มได้เลยค่ะ เริ่มเข้ามาได้เลยนะคะ เด็กๆทยอยเข้ามาได้เลย เนี่ย เวลาใครเข้ามาปุ๊บ คุณครูก็สามารถดูได้ทันทีเลยนะคะ อ่า โอเค วินแอมกับ เต้ย อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่า ถือว่าเข้ามาเรียนเยอะอยู่ห้องเรา อ่า ได้ครับ เดี๋ยวครูมดจะส่งตัวนี้ลงไปในห้องแชทเราใหม่นะคะ อ่า แล้วเต้ยสามารถ อ่า นี่เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ปินโต หนูสวยขึ้นมา เออ คุณครูต้องทายใช่ไหมคะ ว่า ว่าคือใครเนี่ย <laughs> หนูสวยขึ้นมาแล้วนะคะ อ่า โอเค โอเค ใครอีก ใครอีกนะคะ ใครอีกคะ อ่า โอเคนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ มีอีก อัม อัมหมวย
แต่ละคนแบบ
อย่าหัว ไผ ไผเป็นคนตั้ง <laughs> มาดิครับ มาแล้ว โอ้ย สุดยอด ส่วนภาษาอันนี้ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าคือภาษาอะไรนะคะ เด็กๆตั้งมาเลยค่ะ เธออกหักผม อะไรเนี่ย ผมเลยหักขา โอ้เอาไปนะคะ ตลาดเซเว่นตู้อะไร <laughs> อันนี้คุณรู้เลยว่าใครคือเซเว่นแน่ๆ <laughs> อ่าโอเค ตอนนี้เข้ามาแล้วทั้งหมดเก้าคนนะคะ ระหว่างนี้รอเพื่อนสิบคนแล้ว ชื่อไม่รู้ โอเคค่ะ โอเคนะคะ เด็กๆต้องมีส่วนร่วมกับคุณครูด้วยนะ ต้องมีส่วนร่วมกับคุณครูด้วยนะนะคะ เปิดไมค์ได้เลยนะคะ ทุกคนเปิดไมค์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ อันนี้เป็นการแข่งขันกันนะคะ เด็กๆสามารถเปิดไมค์คุยคุยกันได้เลยนะคะ เราลองมาทายชื่อเพื่อนดูซิว่าเพื่อนชื่ออะไรบ้างนะคะ ไม่รู้อีอี ความสวยนะน้องนะฟ้าใสเห็นไหม ไม่ต้องทายก็รู้แล้วเนี่ยนะคะ น้ำมีพิษกินวันละนิดสุข มีห้องนี้แหละที่ชื่อแปลกที่สุดละนะคะ อ่าโอเค น้ำหวานมาแล้ว ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเช็คชื่อเด็กๆก่อนนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้ว สิบห้า คนนะคะ จากทั้งหมด สิบเจ็ด คน แปลว่าเหลืออีกสองคนที่ยังไม่เข้า เหลือใครยังไม่เข้าบ้าง เหลือใครยังไม่เข้าบ้าง เข้าได้ไหม มีใครเข้าไม่ได้บ้าง มีใครเข้าไม่ได้บ้างลูก มีใครกดเข้าไม่ได้บ้าง ตุ๊ติ๊กเข้ายังคะ ชอปเปอร์เข้ายังคะ ตะวัน ยายาเข้ายัง โตโน่ อาศัย กี แล้วนะครับ
เข้าแล้วค่ะ
โอเคครับแอม
เข้าแล้วค่ะ
เข้าได้ไหม อ้าว หนูคิดถึงครูขออนุญาตหัวเราะสักครู่นะคะ อ่า โอเค เข้ามาแล้วสิบคนเก่งมากนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ มันอาจจะช้านิดหน่อยนะ ภาพคุณครูอาจจะไปช้ากว่าที่คุณครูพูดนะคะ เด็กๆไม่ต้องซีเรียสนะลูก เดี๋ยวเรามาดูที่ข้อสอบกันเลยนะคะ อันดับนี้ตอนแรกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มกดสตาร์ทแล้วนะ สตาร์ทแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ เริ่ม แล้วค่ะ โอ้โหตอนนี้ห้าคนดินสอ ยอดยอด มีรอบอีก เดี๋ยวเราอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ค่ะตอนนี้ตอนที่ตอนบิ๊กมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะหนูสวยจังหนูสวยยังไม่ได้เลยนะคะ อ่าหนูขี้แตกใส่กางเกงในนะเรียนให้คุณครูนะคะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วทยอยขึ้นมาแล้วนะว้าวหนูสวยสุดยอดมากเลยนะคะอ่ามีพี่ยาด้วยนะคะโอ้สุดยอดมากเลยนะคะ สุดยอดมากเลย
ครับผมเขียนชื่อไม่พอ
อะไรนะลูก
ที่จริงผม ผมว่าจะเขียนชื่อว่า
ไม่ได้ยินลูกไม่ครูไม่ได้ยิน
ในเมืองมีจุดๆมีความรู้สึกดีกับเธอ
แป๊บนึงเอาก่อน อะไรนะคะ อะไรนะคะ
ผมเขียนชื่อไม่พอ
อ่ะ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะมีให้ประมาณยี่สิบห้าคำมันก็เลยทำให้เราเขียนชื่อไม่พอไม่เป็นไรนะลูกนะอ่ะโอเคนะคะทำไปเรื่อยๆโอ้มาดีครับ ตอนนี้มาแรงมากเลยค่ะโอ้สุดยอดมากเลยนะคะไอ้วะก็มาดีครับนี่ใครทายเปล่าให้ทายว้าวเร็วสุดยอดสุดยอดอ่านให้ดีๆอ่านให้ดีๆนะคะข้อสอบไม่ยากเลยนะคะ
ไทย จำที่
เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัสดุที่เราจะคุณครูจะได้วัดเรานะคะ ว่ามีความรู้เข้าใจความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ
การแบ่งของข้อใดเป็นวัสดุสังเคราะห์
วัสดุมากน้อยแค่ไหนอะไรนะคะ อะไรนะลูกเมื่อกี้ครูไม่ได้ยิน ก็มาดีครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะตอนนี้
ผู้ใดกล่าวถูกต้องกับการจัดเรียงอนุภาคของน้ำแข็งไหลได้ ขึ้นใน
เสียงมันกระตุกแค่
บริเวณต้นไม้
อะไรนะคะ เดี๋ยวพูดใหม่ได้ไหมพูดใหม่ได้ไหมเมื่อกี้
โดยมีความเหนียวมากที่สุดเมื่อเทียบเท่าขนาด ที่เท่ากัน
เหนือเหนือ เหนืออะไรเหนือ <laughs> เหนือตกใจว่าครูมดได้ยินได้ยังไง อ่าโอเคนะคะ ตอนนี้ถึงไหนกัน
ผมลืมปิดไมค์
โอเคครับ ไม่เป็นไรลูกไม่ไม่เป็นไรค่ะ อ่าโอเค ไหนเรามาดูไปพร้อมกันนี้ ตอนนี้ถึงไหนแล้วอ่าก็มาดิครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ หนูสวยตามมาติดๆนะคะ หนูขี้แตกใส่กางเกงในนะคะ ตามมาจากหนูสวยนะคะ มาค่ะ จอห์นวิกซ่าคนดินสอนะคะ ต่อมาค่ะ แล้วก็อำหมวยนะคะ สวยนะน้องนะ เหมือนพากย์หนังอะไรยังไงไม่รู้เลยนะคะอ่าโอเคนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะคะอ่ามีคนทำเสร็จไปแล้วนะคะ ก็คือปิ่นโตนั่นเองอ่าก็มาดิครับเสร็จแล้วนะคะ หนูสวยก็เสร็จแล้วเช่นกันนะคะอ่าเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ คนที่ทำเสร็จนะคะ อย่าเพิ่งทำใหม่นะ เดี๋ยวรอเพื่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครู
ที่หนึ่งฉันคืนมา
เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำรอบสองอยู่นะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำรอบสองอยู่นะคะ อย่าเพิ่งทำใหม่นะ รอบแรกนะคะ เราจำได้ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอบที่สองเรามาทำกันอีกรอบ แต่ต้องให้ได้คะแนนเยอะนะ รอบนี้เป็นการ warm up warm up เล็กน้อยนะคะเป็นการ
เอาที่หนึ่งหนูคืนมา
<laughs>
เอาที่หนึ่งหนูคืนมา
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งอ่า ครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้ครูไม่ได้ใช้ในการเก็บคะแนนนะคะ คุณครูให้เด็กๆเล่นนะคะ ให้เด็กๆเล่นเพื่อ
จะได้อยู่แล้ว
เออ อ่า เดี๋ยวระหว่างนี้รอเพื่อน ว้าว พี พี แซด สามสองหนึ่งนะคะ พี พี ซี สามสองหนึ่งนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ อ่า โอเค ต่อมานะคะ เธออกหักผมจะหักขาเธอนะคะ ว้าว อันนี้มาแนวโหดร้ายมากเลยนะคะ <laughs> หักอกผมไหม ตั้งผิดเปล่าเธอหักอกผมผมจะหักขาเธอเธออกหักผม ตั้งผิดหรือเปล่านะคะอ่าระหว่างนี้ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะเอมม่าตอนนี้คุณครูมดให้เพื่อนๆเล่นเกมอยู่นะคะเดี๋ยวเราค่อยเล่นรอบที่สองนะคะนี้มีเอมม่ากับเปียโนเข้ามาใหม่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูให้เพื่อนๆเล่นเกมนะคะในรอบนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นรอบที่สองนะคะส่วนคนที่ทำรอบแรกนะคะได้เท่าไหร่นะคะรอบที่สองจะต้องทำให้ได้เยอะกว่ารอบแรกนะคะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าคำถามมันมีอะไรบ้างและคำตอบควรตอบยังไงนะคะอ่าโอเคนะคะระหว่างนี้ระหว่างนี้เหลือใครบ้างเหลือ อะไรไม่รู้ค่ะอ่านไม่ออกจริงๆค่ะแล้วก็ในเมืองมีแต่ตึกในความรู้โอนนะคะแล้วก็ชื่อไม่รู้นะคะมีตลาดเซเว่นตู้นะคะอ่าเหลือประมาณเท่านี้นะคะอ่าทีนี้จะให้เวลาสองคนนี้นะคะเหลือชื่อไม่รู้กับตลาดเซเว่นนี้เร็วๆเร็ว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 อ่ะเร็วเร็วเร็ว ทำไมห้องเราเงียบจังเลยดูไม่ตื่นเต้นเลยกับการเล่นกับการเล่น
ครับผม เสร็จแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราเพื่อนก่อนสองคนก่อนนะคะแล้วคุณครูถึงจะเริ่มถึงจะค่อยเริ่มเกมใหม่นะคะอ่าเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูค่อยกด S เกมอ่าเหลือสองคนนะคะตอนนี้เด็กๆดูนะคะเด็กๆดูที่หน้าจอนะคะเด็กของเด็กๆนะคะตอนนี้ครู share screen ขึ้นมาให้เราดูแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้เหลือใครบ้างนะคะตอนนี้เหลือสองคนนะคะที่ยังไม่เสร็จอ่าโอเคชื่อไม่รู้เสร็จแล้วนะคะและก็นำขึ้นมาอ๋อตลาดเซเว่นตู้นำขึ้นมาอยู่ที่สามแล้วนะคะตอนนี้เออเขาจะทำได้ไหมคะเขาจะทำได้ไหมคะเขา แซงหนูสวยขึ้นไปได้เปล่านะคะอ่าเซเว่นเซเว่นเหลือข้อเดียวเร็วๆสู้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 อ้าโอเคสุดยอดมากๆเลยอ่ากด เกมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่ชนะมีใครบ้างนะคะอันดับที่สามคือหนูสวยอันดับที่สองคือตลาดเซเว่นตู้และอันดับที่หนึ่งก็คือก็มาดิครับช่วยรายงานตัวให้ครูทราบหน่อยได้ไหมคะว่าอันดับที่สามคือหนูสวยคือใครเอ่ยหนูสวยคือใครเอ่ย
หนูเอง
หนูเองช่วยบอกชื่อเล่นครูได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ครูไม่ได้ดูที่หน้าจอ
พี่แอมค่ะ
อ้าวพินแอมเก่งมากค่ะตลาดเซเว่นตู้ก็คือคือใครครับ คือใคร ตลาดเซเว่นตู้คือใคร นั่นก็คือ เซเว่นใช่เปล่า ใช่เซเว่นไหม ใช่ไหมคะและต่อมาสุดท้ายเลยคนที่ได้อันดับหนึ่งก็คือก็มาดิครับคือใครเอ่ย
ใช่ครับ กุ้งกิ้งค่ะ
คือใคร เก่งอัพปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะเก่งมากๆเลยสุดยอดมากเลยนะคะอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกรอบนะคะเราจะมาดูว่าใครจะล้มแชมป์ได้นะคะใคร
เขาเล็กเขาเล็กเล่น
ฮะ
จริงๆแข่งกันไปแข่งกันมานั่นเลย
เอ้าทำไมคะ ทำไมลูกห้องอื่นเขาชอบมากเลยนะคะกับการเล่นเกมแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะแค่เล่นเกมเฉยๆนะคะเป็นการเป็นการฝึกไปด้วยนะลูกนะตัวนี้นะคะคุณครูพยายามหาหามันทำข้อสอบแล้วมันทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อหน่ายมากเกินไปอย่างหรืออย่างหรือว่าหรือว่าเราชอบที่จะนั่งทำเฉยๆไม่มีการพูดคุยไม่มีการเอ่ออะไรกันเหรอหรือว่าไม่ชอบแบบนี้ถ้าไม่ชอบแบบนี้คุณครูมีข้อสอบอีกอันหนึ่งให้ นะคะโอเคไหมเอาแบบไหนคะห้องอื่นนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ที่สอนมาห้องสองเอ้ยห้องสามห้องสี่ห้องห้าเขา enjoy มากกับการเล่นเกมแบบนี้นะคะเพราะว่าเราขึ้นป ห้า ป หกเราจะต้องเจอเจอสนามสอบที่มันใหญ่ขึ้นนะคะเด็กๆก็หัดไว้นะคะหัดทำข้อสอบเยอะๆไว้นะลูกนะไม่เอ่อคุณครูก็พยายามที่จะช่วยเราแล้วนะคะแล้วก็พยายามที่จะหาอะไรกิจกรรมอะไรมาให้เราให้เราเนี่ยทำร่วมกันเยอะๆนะคะให้เราเนี่ยได้รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นหรือเด็กๆรู้สึกไม่สนิทกับคุณครูเลย <laughs> อ่าโอเคตอนนี้นะคะคุณครูให้เด็กๆคุณครูส่งลิงก์เข้าไปให้เด็กๆใหม่แล้วอ่าเด็กๆกดเข้ามาที่ห้องได้เลยค่ะอ่าตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะเปลี่ยนชื่อนะคะเปลี่ยนชื่อให้เปลี่ยนชื่อให้ตลกที่สุดนะคะคุณครูอ่าไม่ซีเรียสนะคะเรื่องที่ว่าเราทำข้อสอบได้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการทำก่อนเรียนไงนะคะโอเคไหมคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเล่นแล้วไม่สนุกก็ไม่ต้องเล่นได้นะเพราะว่าคุณครูจะให้เพื่อนๆเล่น โอเคไหมคะ โอเคไหมคะถ้ารู้สึกว่ามันมันไม่สนุกเลยมันไม่ เออมันไม่ดีเลยหนูสามารถหนูสามหนูหนูหนูก็ไม่เล่นก็ได้นะคะเพราะว่าคุณครูก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เพราะว่าเพื่อนคนอื่นเขาก็อยากเล่นอยู่นะคะอ่าตอนนี้กดเข้ามาได้เลยค่ะพยายามนะพยายามตั้งชื่อไม่ให้เหมือนเดิมนะพยายามตั้งชื่อไม่ให้เหมือนเดิมนะเพราะไม่งั้นคุณครูจะรู้นะ อ่าโอเคนะคะชัยโยคะอ่าชัยโยเข้ามาใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ตัวนี้ให้ชัยโยก่อน อ่า ชัยโยชัยโยอยู่ไหนเนาะ อ่าโอเคชัยโยคะตอนนี้คุณครูมดให้เพื่อนๆเข้าเกมนะคะชัยโยตั้งชื่อให้มันตลกที่สุดนะอย่าให้คุณครูรู้นะคะว่า อ่าคนไหนเป็นใครนะคะ
ครูครับ
เราผม
ครูครับ ครับรหัสห้องคือรหัสอะไรครับรหัสห้อง
รหัสห้องแบบไหนมันไม่มีรหัสห้องนะรหัสห้องน้องแบบไหนลูก
ผมเข้าไม่ได้ ผมเข้าไม่ได้มันมันอะไรวะ
มันเป็นแบบไหนลูกมันขึ้นแบบไหนคะ
มันจะมีเกมอันอื่นให้เรียกอะครับ
หนู ให้เลือกใช่ไหมคะเอ่อลองลอกลิงก์ลองลอกลิงก์ที่คุณครูส่งให้แล้วไปวางใน
ครับ
Google ดูสิ ลองลอกลิงก์ตัวล่าสุดนะที่ครูมดส่งให้แล้วหนูก็เอาไปวางไว้ที่ Google อ่าแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาเลย ลองดูค่ะ ทำได้นะ เนี่ยมันจะขึ้นหน้า Quizizz มาเลยเห็นไหมคะ แล้วเราก็สามารถตั้งชื่อได้เลยเห็นไหมได้ไหมครับได้ไหมลูก มีใครทำไม่ได้บ้าง ตอนนี้เพื่อนๆเข้ามาแล้วไหนครูมดดูซิว่าเข้ามาแล้วกี่คน ตอนนี้เข้ามาแล้วสิบเอ็ดคนเห็นไหมคะเนี่ยเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ใช่ไหมเด็กๆเห็นเท่าครูไหมคะเด็กๆเห็นสิบคนเท่าครูไหม
ใจซื่อซื่อของหนู
หืมได้ไหมคะ ได้ไหมเปียโนได้ไหมคะ ได้ไหม สำหรับใครที่ไม่ enjoy กับการเล่นแบบนี้นะคะอ่า หนูไม่ต้องเล่นกับเพื่อนก็ได้นะคะนี่เข้ามาแล้วกี่คนเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตดีก่อนเพราะว่ามันน่าจะไม่ไป เด็กๆเห็นว่าเพื่อนเข้ามาแล้วกี่คนลูก เข้ามาแล้วกี่คนคะเห็นไหมพวกหนูมันมันจะขึ้นนะอ้าโอเคงั้นเดี๋ยวเราข้อสอบให้ตัวนั้นนะคะ
ยี่สิบสาม
แต่ถ้าสมมุติว่าบางคนเอ่อเข้ามาสองมาสองชื่อ แต่เราสามารถทำได้แค่ชื่อเดียวนะ มันจะเริ่มเกม ได้เลยนะคะแรงนะคะ มีผม ตลกไหนสวยที่สุดก็เรานี่แหละ อืมไม่ไม่ผมทำอุปกรณ์ ดิฉันชื่อตะป่วยอะไรอ่ะ ชื่อลุงตู่สวยที่สุดก็เรานี่แหละ วันนี้หนูเยี่ยวออกมา โอ้ยอหย่างนี่ฮะเอาโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวสักครู่สักครู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะห้า สี่สามสอง โอ้โอเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว อ่า ตอนนี้มาแล้วมีใครคะเอาที่หนึ่งหนูคืนมา เริ่ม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 นะคะ เริ่มเลยนะคะ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ โอ้ สุดยอดมากเลยนะคะ ตอนตอนนี้สุดยอดมากแป๊บนึงนะคะ เด็กๆก็ทำข้อสอบไปเรื่อยๆเลยนะคะ หรือว่าต้องเอารางวัลมาล่อถึงอยากทำข้อสอบเนี่ยฮะ โนเปียโนถึงกับกุมหัวเลยเหรอเปียโน สู้ๆสู้ๆนะคะ ตอนนี้ โอ้ลูฟี่หมวกฟางออกมาเป็นที่หนึ่งแล้วฮัลโหลขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วค่ะตอนนี้นะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแข่งขันสุดยอดมากๆเลยเอ้าสรุปหนูสวยเล่นไม่ได้เหรอลูกหรือว่า หรือว่าคนละชื่อ ผมคือการล้างแค้นได้ไหมผมโตได้ไหมคะโอ้ตลกอ่ะ ตลกชื่อเราอ่ะนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ ข้อสอบเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆเริ่มทำทยอยทำกันแล้วนะคะ อ่า โอเค ฮัลโหลขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ใครโค่นล้มเขาได้นะคะ พยายามแม่สิตาง ว้าว แม่สิตางนะคะ แม่สิตางยังไม่ผิดสักข้อเลยนะคะ ตอนนี้แม่สิตางขึ้นมาแรงแซงทางโค้งเลยนะอ้าวแม่สิตางผิดจากข้อยัง ยังเลย ว้าว สุดยอดนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ข้อ เขาถูกไปแล้ว สิบสอง ข้อนะคะ แม่สิตาง แม่สิตางผิดข้อ นะคะ อ่ะ นี่เหลือเวลาค่ะ ว้าว สุดยอดมากเลย ห้องเราเก่งมากๆเลย ฮัลโหลขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ตามมาด้วยชื่อลุงตู่ติดๆนะคะ ตามมาตามด้วย อยากหลับแต่ไม่ตื่น ตลกจริงๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ แม่สิตางค่ะ แม่สิตาง แม่สิตางนะคะ อย่าให้ฉันชื่อตกไปนะคะตะป่วยไหมตะป่วยแซงนะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเขา แต่เขาทุ่มทิ้ง โอ้โห ไปได้มาจากไหนเนี่ย ผมทุ่มเทเขาทุ่มทิ้ง สุดยอดอ่ะ โอ้โห โยเล่นได้เปล่าชโยเล่นได้ไหมลูก ได้ไหมคะ โยเล่นได้เปล่า สู้ๆนะคะ เด็กๆ สู้ๆนะคะ อ่า โอเคนะคะ อู้ แม่สิตางขึ้นมาแทนฮัลโหล
ครูครับเล่น เล่นใหม่ได้ไหมครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะคะ เดี๋ยวครูค่อยเอาให้เราไปเล่นนะคะ เดี๋ยวเรา อ่า เดี๋ยวรอระหว่างนี้นะคะ รอให้เพื่อนทำให้เสร็จทั้งหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนทำให้เสร็จทั้งหมดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ
ไม่รู้
มาแล้วนะคะ มีห้าห้าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สวยสุด สวยที่สุดก็เรานี่แหละใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ลุงตู่สู้ๆนะคะ ลุงตู่ <laughs> ตั้งชื่อแต่ละอย่างเห็นไหมคะ นี่คือสถิติเราทำ
ให้นอน อยู่อัน
เราทั้งหมดนะคะ ทำข้อสอบได้ถูกต้องเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถือว่ามากแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ แปลว่าเรานำมาสู่
หนูชื่อแม่สีตัง
<laughs> ไหน ใคร ใคร
หนู
หนูคือใคร
ยาหยา
เก่งมากเลย
หนูแต่พี่
ยายา ตอนนี้เหลือคนเดียวนะคะ เหลือระหว่างนี้นะคะ เรารอลุงตู่กันก่อนนะคะ ระหว่างนี้เรารอลุงตู่กันก่อนนะคะ ว่าลุงตู่เขาจะเสร็จตอนไหนนะคะ สักครู่นะคะ <laughs> น้องหวานหัวเราะอะไร เรา
ชื่อแต่ละคนน่ะ
รอน้ำตู่รอลุงตู่เห็นไหม เห็นไหมคะ ชื่อแต่ละคน จะไม่ให้ครูปวดหัวได้ไงเอา ครูไม่สามารถเดาได้เลยว่าใครคือชื่ออะไร เอาที่หนูหนูขึ้นมาเนี่ย ใช่กุ้งกิ้งไหม
ถ้าครูปวดหัวครูไปกินยาแก้ปวดสิ
<laughs> โอ้ย อ่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ลุงตู่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะได้
คุณครูครับ ครูครับ
ผม ครับ
เพราะว่าตอนต่อไปผมจะตั้งชื่อว่าสมชายเรนู
โอเคนะคะนี้สิ้นสุดการทำข้อสอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คนที่ได้อันดับหนึ่งใครนะคะ อันดับที่สามคือชื่อลุงตู่นะคะ อันดับที่สองฮัลโหลและอันดับที่หนึ่งก็คือแม่สิตางค่ะเก่งมากๆเลยอ่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ
ลุกขึ้นมา
เราถูกข้อเราถูกข้อไหนเขาก็จะบอกเราทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะสกอร์พวกนี้นะคะ เวลาเราทำข้อสอบนะคะ นี่แหละดีของการทำข้อสอบออนไลน์นะคะหนึ่งคือสนุกด้วย และสองก็คือมันทำให้เราเนี่ยได้ทำข้อสอบหลากหลายอย่างและหลากหลายใช่ไหมคะ ไม่เหมือนกับว่าเรามาต้องมานั่งทำในหนังสืออย่างเดียว หรือไม่ก็เราไปนั่งทำใน Google Form อย่างเดียวนะคะทำแบบนี้มันทำให้เราสนุกมากยิ่งขึ้น หรือมีใครไม่สนุกบ้างกับการทำข้อสอบแบบนี้ มีใครไม่สนุก
สนุก อยากเล่นอีก
สนุกใช่ไหมลูก ห้องอื่นเขาก็สนุกนะคะ ห้องอื่นเขาสนุกมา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 กเลยนะคะ
อยากเล่นอีก
อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าอยากเล่นอีก เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคาบหน้านะคะคุณครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะได้เจอกับครูอีกทีก็คือน่าจะเป็นวันศุกร์นะ แต่ว่าวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ เราเป็นวันหยุดนะคะก็คือเป็นวันหยุดชดเชยวันปิยะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กๆก็จะได้พักเลยนะคะ ก็เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะคะ เราได้พักแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้นะคะ เวลาจะหมดแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะลูกในในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะบ๊ายบายแม่สีตาบัวทอง
แม่สิตัง
สวัสดีครับ
บ๊ายบายแม่สิตังบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครูครูอยากรู้ไหมครูอยากรู้ไหมใครตั้งชื่อ
ค่ะ
ผมเพิ่งเรียนเขาจริง
ใครคะใครชื่ออะไร
นะ
โอเคบ๊ายบายลูกใหม่นะคะ สัปดาห์หน้านะ สวัสดีค่ะ